เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ความรักของโซมะคาซึยะกับ มเหสีเอกคนที่2หรือก็คือเรื่องราวของไอชาอุนกาดนะครับผม เอาละครับ เหตุการณ์ความรักครั้งที่1ของทั้งสองคนจะเป็นอย่างไร ก็เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นหลังจากเหตุการณ์การรวบรวมบุคลากรของกษัตริย์โซมะนะครับ โดย เรื่องราวของดาร์กเอลฟ์ผู้ใช้ชีวิตในป่า แต่สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อกษัตริย์ และภายหลังก็คือ นักรบลมตะวันออก ผู้ที่คอยปกป้องอยู่เคียงข้างกษัตริย์เสมอ ชื่อของเธอก็คือไอชาอุดกาด ภายหลังจากที่โซมะได้ประกาศรวบรวมบุคลากร ก็ได้มีการนำเสนอผู้ที่มีความสามารถเป็นเลิศในด้านต่างๆ ต่อหน้าราชาโซมะ หนึ่งคนคือเด็กสาวที่ดูเหมือนนักรบ มีผมสีเงิน หูยาวแบบเอลฟ์ มีผิวสีเข้ม มีกล้ามเนื้ออยู่เล็กน้อย หนึ่งคนคือชายหนุ่มตัวผอม สวมผ้าคลุมดำทั้งตัว หน้าตาดูเบื่ออย่างบอกไม่ถูก หนึ่งคนคือสาวสวยผมสีฟ้า มีบรรยากาศอ่อนนุ่ม ต่างไปจากความสง่างามของลิเซีย อีกคนหนึ่งคือเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึง10 ขวบที่ดูไร้เดียงสา และมีหูสุนัขจิ้งจอกงอกออกมา คนสุดท้ายคือผู้ชายร่างอ้วนที่เหงื่อมันๆไหลท่วมตัว ฝ่าบาท ผู้ที่มีความสามารถมากมายของประเทศนี้ มาจากการระดมพลของฝ่าบาทได้ถูกบันทึกลงในสมุดรายชื่อแล้วครับ และพวกเขาเหล่านี้คือผู้ที่มีความสามารถที่หายากเป็นพิเศษ นายกรัฐมนตรีมาร์คพูดขึ้น หลังจากนั้นชายตัวอ้วนก็ได้เด้งตัวแล้วก้มลงกราบ สาวสวยผมสีฟ้ากราบด้วยท่าทางอ่อนช้อย เด็กสาวหูสุนัขมองแล้วจึงลอกเลียนแบบทั้งสองคนอย่างงุ่มง่าม จากนั้นชายหนุ่มชุดดำมองเห็นพวกเขาก้มกราบก็ทำตามเป็นคนสุดท้าย ในขณะที่เด็กสาวหูเอลฟ์ยังคงยืนอยู่เช่นนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้น ทุกคนที่อยู่รอบๆราชาโสมะจึงต่างพากันตื่นตะลึง นี่ เจ้าอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ของประเทศนี้ก้มกราบไม่ได้หรือไง ลุกวิน อัศวินองครักษ์ได้ตะโกนเตือนแฝงด้วยอารมณ์โกรธแต่ถึงอย่างนั้นสาวหูเอลฟ์คนนี้ก็ยังไม่สนใจ แถมยังมองมาตรงหน้าโซมะแล้วกล่าวขึ้นว่า ข้าอยากจะขอเลี่ยงเรื่องนั้น ตามธรรมเนียมของเผ่าพันธุ์นักรบของข้าสามารถก้มหัวให้ได้กับเจ้านายเท่านั้น และหากเป็นผู้หญิงก็จะก้มหัวให้ได้แต่กับสามีของตนเอง เพื่อเป็นหลักฐานของการรักนวลสงวนตัวค่ะ แต่ว่า ไม่เป็นไร โซมะยกมือห้ามลุดวินที่กำลังจะโต้แย้ง ทางนี้เป็นฝ่ายส่งคำร้องให้มาร่วมมือกับประเทศไม่ต้องให้มีพิธีรีตรองอะไรหรอก ครับฝ่าบาทตามประสงค์ ลุดวินยอมถอยไปง่ายๆ ทุกคนเองก็เลิกก้มกราบเถอะ ทางนี้เป็นฝ่ายที่ขอกำลังความช่วยเหลือเอง ไม่ต้องสนใจพิธีการและทำตัวตามสบายเถอะ จากนั้นทั้งสี่คนจึงค่อยๆลุกยืนขึ้น จากนั้นนายกรัฐมนตรีมาร์คจึงหยิบสิ่งที่คล้ายกับม้วนคัมภีร์ออกมากางอ่าน ถ้าเช่นนั้น จากนี้จะขอประกาศความสามารถของบุคคลเหล่านี้ และมอบรางวัลให้ Dark Elf แห่งป่าเทพิทักษ์ท่านไอชาอุดการ์ดขอเชิญข้างหน้า ค่ะ คราวนี้เด็กสาวหูเอลฟ์ยอมทำตามโดยดี แม้รูปลักษณ์ภายนอกคงอายุไม่ถึง 20 แต่ได้ยินว่า Dark Elf เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีช่วงเวลาหนุ่มสาวยาวนาน รูปลักษณ์ภายนอกจึงอาจจะไม่ตรงกับอายุ เธอมีผิวสีเข้ม และผมสีเงินแวววาว ไว้ผมทรงหน้าม้า สวมเกราะอก ถุงมือหุ้มเกราะ และยืนเหมือนกับนักรบ ขาสวยที่เปิดเผยให้เห็นจากผ้าคาดเอวที่ผ่าสูง มีกล้ามเนื้อพอเหมาะดูสุขภาพดี Dark Elf จัดว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นชนกลุ่มน้อยในราชอาณาจักรเอลฟิเดน และเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถในการต่อสู้สูง ไม่อยู่ในเมืองแต่อาศัยอยู่ในป่าเทพพิทักษ์ และได้รับอนุญาตให้ปกครองตนเองในฐานะผู้คุ้มครองผืนป่า มีความเหนียวแน่นในชาติพันธุ์มากและกีดกันคนนอกงั้นเหรอ ระหว่างที่ทำตัวสงบ โซมะก็ควบคุมถุงมือที่อยู่ห้องข้างๆ ด้วย skill ของตัวเอง แล้วเริ่มอ่านคำอธิบายเกี่ยวกับ Dark Elf ที่ห้องนั้น และ Dark Elf ในประเทศนี้ไม่ใช่เอลฟ์ที่สูญเสียการพิทักษ์ของเทพเจ้าเหมือนอย่างที่ชอบเห็นในเรื่องราวแฟนตาซี แค่เรียกแยกจากเอลฟ์ผิวขาวผมทองว่า Light Elf ส่วนผมเงินผิวดำนั้นเรียกว่า Dark Elf เฉยๆ คนผู้นี้ได้แสดงความสามารถในการต่อสู้ออกมา ความสามารถที่แท้จริงทำให้ได้รับชัยชนะในงานประลองครั้งที่หนึ่งแห่งราชอาณาจักร เรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งราชอาณาจักร จึงขอกล่าวสรรเสริญ นายกรัฐมนตรีมาร์คได้อ่านต่อจนจบ ผู้ชนะของงานประลองนั่นงั้นเหรอ คงแข็งแกร่งน่าดูเลยสิ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่โซมะรู้สึกสงสัยจึงได้เอ่ยถามขึ้นมา ฉันรับสมัครบุคลากรมาเพื่ออาณาจักร ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เธอจะให้ยืมกำลังได้หรือเปล่า ฉันอ่านมาว่าเผ่าพันธุ์ Dark Elf จะมีความเหนียวแน่นกับแค่คนในเผ่าน่ะ นี่ไม่ใช่ยุคที่ปกป้องแค่ป่าแล้วจะมีชีวิตรอดได้แล้วค่ะ ถ้าประเทศหายไป ป่าเองก็จะถูกคุกคาม Dark Elf ก็มีผู้ที่คิดว่าชนเผ่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ข้าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ไอชาพูดเช่นนั้นอย่างชัดเจน จากนั้นจึงได้พูดต่อว่า ฝ่าบาท ข้าไม่ต้องการรางวัล แต่ขอพูดอย่างตรงไปตรงมา เมื่อไอชากล่าวเช่นนั้นลิเชียกับลุกวินจึงเอามือไปแตะที่ดาบ แต่โซมะกลับใช้มือห้ามเอาไว้แล้วกล่าวว่า ได้ พูดมาสิ ขอพระทัย ถ้าเช่นนั้นจะขอกล่าวนะคะ ทันใดนั้นไอชาก็ยืดอกและพูดขึ้น ช่วงนี้มีการลุกล้ำป่าเทพพิทักษ์โดยเผ่าพันธุ์อื่นอย่างรุนแรงค่ะ พวกเขาทั้งเก็บเกี่ยวเห็ดและพืชที่กินได้จากป่า ล่าสัตว์ของป่า ข้าเข้าใจค่ะว่าอาหารขาดแคลน แต่หากถูกพรากสิ่งเหล่านั้นไป คราวนี้พวกเราก็จะอดอยาก พวกเราจำเป็นต้องจับอาวุธเข้าต่อสู้กับผู้รุกราน ตอนนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นตามแต่ละแห่งของป่าแล้วค่ะ ฝ่าบาท ได้โปรดตรวจตาการลุกล้ำเหล่านี้ด้วยค่ะ อย่างนี้นี่เองเหรอ เมื่อโซมะได้ฟังและพิจารณาถึงเหตุและผลแล้ว จึงได้ออกคำสั่งให้จัดการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการบุกรุกป่าแห่งเทพพิทักษ์ ขอพระทัยค่ะ พูดจบไอชาก็เอามือแตะอกหลับตาแทนการก้มหัว ถึงผมจะไม่รู้ว่านั่นเป็นสัญลักษณ์ของการขอบคุณหรือว่าโล่งใจที่ได้ทำหน้าที่ไปแล้ว แต่ว่าโซมะก็ยังมีสิ่งที่อยากจะถามไอชาอยู่ แต่ว่านะไอชา แม้ว่าการลักลอบล่าสัตว์จะเป็นเรื่องไม่ดี แต่ถ้าคิดถึงอนาคตก็ควรคิดถึงเรื่องการติดต่อค้าขายกันนอกป่าเอาไว้ไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ค่ะ แต่ทางเราไม่มีสินค้าอะไรที่โดดเด่นน่ะ งั้นไม้สำหรับก่อสร้างล่ะ น่าจะมีต้นไม้ให้ตัดสางไม่ใช่เหรอ ตัดสางคืออะไรเหรอคะ ไอชาถามขึ้นด้วยใบหน้าจริงจังและสงสัย หมายถึงการตัดต้นไม้ในจำนวนที่เหมาะสมเพื่อรักษาป่าน่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยต้นไม้เอาไว้เรื่อยๆ มันจะโตจนขยายกิ่งก้านและใบขึ้น จากนั้นกิ่งก้านใบนั้นก็จะบดบังแสงอาทิตย์ทำให้ต้นอ่อนไม่เติบโต และยิ่งถ้าเกิดอยู่ในสภาพที่หนาแน่น มันจะขัดขวางการเจริญเติบโตของกันและกันทำให้สุดท้ายกลายเป็นป่าที่มีแต่ต้นไม้แก่ลำต้นเรียว ป่าแบบนั้นจะโดนหิมะกับลมทำลายได้ง่าย แล้วถ้าแสงส่องไม่ถึงพืชที่อยู่ข้างล่างก็จะเหี่ยวเฉา ดินสูญเสียการเก็บน้ำทำให้เกิดดินถล่มได้ง่าย เรื่องแบบนั้นเป็นสามัญสำนึกไม่ใช่เหรอ โซมาได้กล่าวอธิบายขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมองไปรอบๆ ปรากฏว่าทั้งทางลิเชีย มาร์ค ลุดวิน และไอชาต่างพากันสับสน ทันใดนั้นเอง ไอชาก็ก้มลงหมอบกราบ พระราชา ไม่สิฝ่าบาท ได้โปรดเมตตาในความไร้มารยาทของข้าเมื่อครู่ด้วย เมื่อไอชาก้มลงหมอบกราบอย่างกระทันหันนั้นทำให้โซมะรู้สึกสับสน จึงได้กล่าวถามไปว่า ก้มหัวแบบนั้นไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ข้าได้อุทิศความซื่อสัตย์ชั่วชีวิตให้กับท่าน ในฐานะนายเหนือหัวแล้ว ได้โปรดใช้ชีวิตนี้ตามสั่งเลยค่ะ ทั้งกาย ใจ และความบริสุทธิ์ ขอมอบให้กับท่านเพียงผู้เดียว ถ้าสั่งให้สู้ก็จะสู้ค่ะ ถ้าสั่งให้รักก็จะรักค่ะ และถ้าเกิดสั่งให้เป็นสนมหรือทาสก็จะเป็นค่ะ ถ้าสั่งให้ตายก็จะตายค่ะ ไอการอุทิศตนนั่นมันอะไรกันน่ะ แค่ไม่กี่นาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โซมะรู้สึกสับสน แต่ไอชายังคงไม่ฟังและกล่าวต่อ แต่ก่อนที่จะสั่งให้ไปตาย ได้โปรดฟังคำขอร้องสุดท้ายของข้าด้วยเถอะค่ะ เอ๊ะ เหมือนกันงั้นเหรอ เหมือนกันนี่ ได้โปรดรีบไปยังป่าเทพิทักษ์ให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ แล้วไอชาก็โขกหน้าผากกับพื้นอย่างรุนแรงอีกครั้งทำเอาทั้งโซมะและลิเชียผงะถอยกันเลยทีเดียว จากนั้นโซมะจึงได้ตอบไปว่า โอเค สรุปคือเธออยากพาฉันไปที่ป่าเทพิทักษ์สินะ ถูกต้องค่ะ แล้วอยากให้สอนการตัดสางที่ว่านั่นค่ะ หลายปีมานี้ป่าเทพิทักษ์กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างที่ฝ่าบาทได้พูดเอาไว้เมื่อครู่ค่ะ เนื่องจากเรื่องจัดการป่าเป็นเรื่องสำคัญจำเป็น ทั้งในป่าเทพิทักษ์และป่าในภูเขาอื่นๆของเอลฟิเดน ก็ยังไม่ได้รับการตัดสางแม้แต่ที่เดียว ดังนั้นเพื่อไม่ให้เอลฟ์ในป่าเทพิทักษ์กลายเป็นผู้อพยพเนื่องจากป่าหมดไป โซมะจึงรับปากที่จะไปป่าเทพิทักษ์เร็วๆนี้ และรีบสั่งการให้ลุดวินเตรียมการให้พร้อม จากนั้นจึงพิจารณารางวัลของไอชา งั้นรบกวนช่วยดูคุณสมบัติของไอชาให้ทีล่ะ ถึงจะมั่นใจในทักษะต่อสู้ส่วนตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแม่ทัพนำทหารได้หรือเปล่า ถ้ามีคุณสมบัติก็แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพหนึ่งของกองทัพ ถ้าเกิดไม่มีก็ให้เป็นองครักษ์ส่วนตัวของฉัน เมื่อโซมะออกคำสั่งกับลุดวินทั้งเรื่องของการจัดการป่าและเรื่องของไอชาแล้ว ภายหลังนั้นลุดวินพบว่าคุณสมบัติของไอชา มีความสามารถในฐานะแม่ทัพ แต่คุณสมบัติในฐานะนักรบมีสูงกว่าจนน่าเสียดายหากจะใช้งานในฐานะแม่ทัพ ดังนั้นไอชาจึงได้มารับใช้โซมะในฐานะขององครักษ์ข้างกายแทน เอาละครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์ความรักครั้งที่ 1 ของไอชาอุนกาดก็ครั้งนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ความรัก จะเรียกว่าเหตุการณ์ความรักก็ไม่ถูกเนาะเขาเรียกว่าเหตุการณ์พบหน้ากันครั้งแรก ที่ทำให้โซมะและไอชาได้รู้จักกัน ความประทับใจในเรื่องของความเป็นนักรบที่องอาจของไอชานั้น จะกินใจของโซมะได้มากน้อยแค่ไหน หรือความสามารถในการอ่านบรรยากาศและควบคุมสถานการณ์ในฐานะราชาของโซมะจะสามารถชนะใจไอชาได้หรือเปล่า ก็สามารถติดตามได้ในเหตุการณ์ความรักของไอชาครั้งต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมรับฟังมาถึงจุดๆนี้ ทางผมขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรบกวนทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับ หรือคอมเมนต์คุยกับผมด้วยก็ได้ ผมจะพยายามตอบทุกคนเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย